เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคำตัดสินคดีมันถึงที่สุดไปแล้ว แต่กฎหมายที่ใช้ตัดสินเนี่ยกลับถูกยกเลิกไปดื้อๆเลย เรื่องราวนี้จะพาไปดูกันครับว่า ความยุติธรรมจะสามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้หรือเปล่า
ใช่แล้วครับ นี่คือคำพิพากษาสุดท้ายที่ศาลตัดสินลงโทษจำคุกในคดียาเสพติดคดีหนึ่ง 40 ปีเต็ม
คำว่าถึงที่สุดเนี่ย ปกติมันก็ควรจะจบแล้วใช่ไหมครับ แต่พอมีกฎหมายใหม่เข้ามาแทนที่ มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันก่อน คือคดีนี้มีคำพิพากษาถึงที่สุดไปแล้วนะครับ ภายใต้กฎหมายยาเสพติดฉบับเก่าของไทย คืออย่างนี้ครับ ภายใต้กฎหมายเดิมที่ใช้กันอยู่ตอนนั้นเนี่ย การครอบครองเพื่อขายกับการพยายามจะขาย เขาถือว่าเป็นคนละการกระทำกันเลยนะครับ นับเป็นความผิดสองกระทงแยกกัน ซึ่งก็หมายความว่าศาลสามารถลงโทษแยกในแต่ละข้อหาได้เลย
แล้วพอเป็นความผิด2อย่างใช่ไหมครับศาลอุทธรณ์ก็เลยเอาโทษจำคุกของทั้งสองกระทงเนี่ยมารวมกันทำให้สุดท้ายแล้วกลายเป็นโทษจำคุกที่ยาวนานมากๆครับ
และนี่แหละครับ คือบทสรุปสุดท้ายจากศาลอุทธรณ์จำคุก 40 ปี แล้วก็ปรับอีก 800,000 บาท ซึ่งถ้าว่ากันตามหลักแล้วเนี่ย คดีมันจบแล้วนะครับ จบแบบสมบูรณ์เลย เอาละครับ ทีนี้เรื่องมันมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก จุดเปลี่ยนที่ว่าก็คือการมาถึงของกฎหมายฉบับใหม่เอี่ยม
คือเรื่องมันพีคตรงที่ว่า ในระหว่างที่จำเลยกำลังรับโทษอยู่นั่นเอง ประเทศไทยก็ได้ประกาศใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ปี 2564 และที่สำคัญที่สุดคือ กฎหมายใหม่นี้ได้ยกเลิกกฎหมายยาเสพติดฉบับเดิมที่เคยใช้ตัดสินคดีนี้ไปทั้งหมดเลยครับ
และนี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลยครับ ภายใต้กฎหมายใหม่เนี่ย การกระทำที่เคยถูกมองว่าเป็นสองความผิด คือครอบครองเพื่อจำหน่าย กับพยายามจำหน่าย ถูกยุบรวมเข้าด้วยกันให้เป็นความผิดกรรมเดียว ภายใต้คำว่าจำหน่ายเท่านั้นเอง
การเปลี่ยนแปลงกฎหมายครั้งนี้แหละครับ ที่มันเหมือนกับไปเปิดประตูบานหนึ่งขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณหลักการสำคัญมากๆ ข้อหนึ่งในกฎหมายอาญาของเราครับ
หลักการที่ว่านี้ก็คือ การใช้กฎหมายย้อนหลังในทางที่เป็นคุณครับ พูดง่ายๆก็คือ ถึงแม้จะทำผิดไปแล้ว แต่ถ้ามีกฎหมายใหม่ออกมา แล้วมันดีกับจำเลยมากกว่า เป็นประโยชน์กับจำเลยมากกว่า ก็ต้องเอากฎหมายใหม่ในส่วนที่ดีกว่าเนี่ยมาใช้ ซึ่งนี่คือช่องทางที่ทำให้สามารถกลับไปทบทวนโทษที่เคยตัดสินไปแล้วได้นั่นเอง
พอมีช่องทางนี้ปุ๊บ จำเลยก็เลยยื่นเรื่องขอให้ศาลพิจารณาโทษใหม่ทันทีครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ทางกฎหมายที่แบบพลิกไปพลิกมาสุด
เส้นทางมันไม่ได้ง่ายเลยครับ ตอนแรกศาลชั้นต้นก็เห็นด้วยลดโทษให้ เหมือนจะมีความหวังแล้วใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าพอขึ้นศาลอุทธรณ์โดนกลับคำตัดสินซะงั้น บอกว่าทำไม่ได้ สุดท้ายก็เลยต้องสู้กันต่อจนถึงชั้นศาลฎีกาเพื่อหาข้อยุติครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้กันแล้วครับ นั่นก็คือคำวินิจฉัยชี้ขาดจากศาลสูงสุดของประเทศ
คือศาลฎีกาไม่ได้เลือกว่าจะใช้กฎหมายเก่าหรือใหม่ไปเลยนะครับ แต่ท่านให้เหตุผลที่น่าสนใจมาก ว่าศาลเนี่ยมีอำนาจที่จะหยิบเอาเฉพาะส่วนที่ดีที่สุดของกฎหมายแต่ละฉบับ มาประกอบร่างกัน เพื่อให้เป็นคุณกับจำเลยมากที่สุด
ตารางนี้อธิบายได้ดีมากเลยครับ ลองดูนะครับ ในประเด็นแรกจำนวนกระทงความผิด กฎหมายใหม่ดีกว่าใช่ไหมครับ เพราะรวม 2 อย่างเป็นอย่างเดียวศาลก็เลือกกฎหมายใหม่ แต่พอมาดูประเด็นที่ 2 การลดโทษ อ้าว กฎหมายเก่าดันมีเงื่อนไขที่ดีกว่าซะงั้นศาลก็เลยไปเลือกใช้กฎหมายเก่าในประเด็นนี้แทนครับ
มันเลยกลายเป็นการผสมผสานที่แบบไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ คือศาลฎีกาไม่ได้เลือกข้างกฎหมายเก่าหรือใหม่ แต่ท่านสร้างสูตรที่เป็นธรรมที่สุดขึ้นมาใหม่ โดยดึงเอาจุดที่เป็นคุณที่สุดจากกฎหมายทั้งสองยุคมาใช้รวมกัน
เรามาย้อนกลับไปดูโทษเดิมกันก่อนนะครับ 40 ปี
แต่ด้วยคำวินิจฉัยของศาลฎีกา โทษนั้นถูกเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง
แล้วเหลือเพียง 8 ปี ใช่ครับ จาก 40 เหลือแค่ 8 ปีเท่านั้นเอง สรุปคำพิพากษาสุดท้ายนะครับก็คือ ให้ลงโทษฐานพยายามจำหน่ายแค่กระทงเดียว จำคุก 16 ปี แต่มีเหตุลดโทษกึ่งหนึ่ง เลยเหลือจำคุกจริง ๆ แค่ 8 ปี กับค่าปรับ 400,000 บาท ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่อชีวิตจริงอย่างมหาศาลเลยค่ะ เรื่องนี้สอนให้เรารู้เลยค่ะว่าความยุติธรรมเนี่ยมันไม่ได้ถูกสตัฟไว้ในอดีตนะครับ แต่มันสามารถปรับเปลี่ยนและพัฒนาไปตามกฎหมายใหม่ๆ ได้เสมอ มันก็เลยเป็นคำถามที่น่าคิดที่คดีนี้ทิ้งท้ายไว้นะครับ ว่าในมุมมองของเราแล้วเนี่ย ความยุติธรรมควรจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ณเวลาที่เกิดเหตุ หรือว่าควรจะก้าวเดินไปพร้อมๆ กับสังคมและกฎหมายของเรากันแน่